โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test ในโซนนะครับ เป็นการฝึกฝีมือนะครับ แต่ผมคิดว่ามันอันนั้นไปนะ เดี๋ยวผมขอปรับตั้งค่าก่อน เสียงเอฟเฟกต์เพิ่มหน่อยแล้วกัน 21 แล้วก็เยอะแล้วนะ เพราะว่าผมเปิดเสียงสุดไง เปิดเสียงสุดแล้วทีนี้มันอันนั้น มันเสียงดังอะทุกคน ผมขอเปิดสัก 10แล้วกัน 9เนี่ย พอดีเลย ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมพูดนะ แต่ผมว่าเสียงเอฟเฟกต์มันดังไปอะ โอ้โห เอาสัก 3ได้ไหม โอ้โห 3นี่พอดีเลย คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกฝีมือนะครับ จากประมาณ 4-5 คลิปที่แล้วมั้ง ที่ผมอัดคลิปลงไป อันนั้นมันเป็นการ test เฉยๆนะครับ รอบนี้ผมจะทำดีๆแล้ว ตัวอัดตัว แล้วมาเล่น VSS โอ้โห พูดไม่ชัด ผมไม่มีโอกาสได้ลากหัวเลย โอ้โห หัวแตกกระบาลโยก อ้าว แตกทุกคน นี่หัวแตกโคตรบ่อย โอ้ยยิงโดนได้ไง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ วิ่งออกมา ได้ เอาทุกคนจะตาย พันยาก่อนพันยาก่อน วิ่งโอ้ยวิ่งไม่ติด ผมทุกคน อาจจะเสียงเบาหน่อยนะ ก็แนะนำให้ทุกคนเปิดเสียงประมาณปานกลาง หรือน้อยกว่าปานกลางนิดนึงก็ได้ ไม่โดนเลย ผมถนัดลากไกลๆอ่ะ ไม่ถนัดลากใกล้ๆเลย ชอบไม่โดนตลอด อาจจะเออหน่อยนะ หัวแตกกระบาลโยก 4-5 คลิปที่ผมลงไปเป็นคลิปเทสนะครับ เพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเสียงเอฟเฟกต์ต้องปิดอะไรยังไง ก็ทุกคนก็กราบขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะพอดีแล้วนะ เสียงเอฟเฟกต์ก็ไม่ดังเกินไปนะ แต่ว่าในคลิปทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเลยก็ได้ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำคลิปสอนตั้งค่า แล้วก็บอกแอปที่ผมใช้ ในการอัดคลิป เพราะช่องผมก็ไม่ได้เพิ่งทำนะครับ แล้วเดี๋ยวทำคลิป Q&A ด้วยให้คนติดตามด้วย ผมไม่ตายเฉย ตาย นี่ ไม่มีโอกาสได้ลากมาเลย เอา นัดเดียว แต่ว่าอัดตัวเท่านั้น หัวแตกหนึ่ง นี่เอ้ย อัดตัว มันมาอยู่ไหนอะ นู่นไง นี่ขนาดผมเป็นลิงวิ่งอยู่กลางโซน ไม่มีใครยิงผมเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวฝึกพัฒนาฝีมือนี่ผมทำเป็น EP ไปแล้วกัน ที่แล้วผมทำเทสเฉยๆ ก็อย่าว่าผมแล้วกัน แตก เฮ้ย เกิน โคตรเอาทุกคน อาจจะตั้งไอวอลไม่ค่อยอันนะทุกคน เอ้า กระโดดกลับมาทำไมเนี่ย ความจริงอะโซน เอ้ย โดนยิง มันไม่ปล่อยแล้วแน่ๆ ทุกคน เฮ้ย ทุกคน ลูกซองผมมีนัดเดียวเฉย โอเคนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้แล้วกัน สำหรับ EP 1 ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน บายแล้ว